สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง อยู่กับผมตูนธนกฤษเช่นเคยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการอัปเดตรายได้หนัง รายการที่จะหยิบยกเอาภาพยนตร์ที่หลายคนให้ความสนใจอยู่ มารายงานรายได้ให้ทุกคนได้ทราบกันครับ ซึ่งเราก็จะกลับมาพบกันเป็นประจำทุกๆวันจันทร์ทางช่อง film20 ของเราที่นี่เลยครับ ดังนั้นใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง film20 ของเราเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับและสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณสุวิมลครับ โดเนทมาสนับสนุนรายการ 20 บาท คุณตรี 35 บาท คุณธนวัฒน์ 25 บาท คุณธนงศักดิ์ 100 บาท คุณสายชน 50 บาท คุณอัชรา 30 บาท คุณวัชรเดช 100 บาท แล้วก็ขอขอบคุณ super donate จากคุณปรีชาครับ โดเนทมา 500 บาท ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยครับ และสำหรับพี่ๆน้องคนไหนที่อยากจะร่วมสนับสนุนรายการอัปเดตรายได้หนังของเราให้มีต่อๆไปทุกๆสัปดาห์แบบนี้ ก็สามารถโดเนทได้ทางเลขบัญชีที่ขึ้นให้หน้าจอตอนนี้ หรือดูได้จากรายละเอียดที่ผมใส่ไว้ให้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้จะเป็นการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2025 ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพยนตร์เข้าฉายใหม่ในบ้านเราครับกับภาพยนตร์เรื่อง Dark Nuns ไล่มันกลับหลุม ภาพยนตร์แนว Horror Thriller จากประเทศเกาหลีครับเล่าเรื่องราวของแม่ชีที่พยายามช่วยเหลือเด็กชายที่ถูกวิญญาณร้ายเข้าสิงเรื่องนี้เพิ่งเข้าฉายในบ้านเราสัปดาห์นี้นะครับแต่ที่เกาหลีฉายมาตั้งแต่วันที่ 24 มกราคมแล้วครับปัจจุบันยังไม่มีการเปิดเผยทุนสร้างและก็ทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 10.4 ล้านเหรียญครับ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ A Real Pain ภาพยนตร์แนวคอมเมดี้ดราม่าสัญชาติโปแลนด์จากค่าย Searchlight Pictures ที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์สาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมและบทภาพยนตร์ดั้งเดิมยอดเยี่ยมเรื่องนี้ก็เพิ่งเข้าฉายบ้านเราสัปดาห์นี้นะครับแต่ที่อเมริกาฉายมาตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนแล้วครับใช้ทุนสร้างไปแค่ 3 ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 18.1 ล้านเหรียญได้กำไรหายห่วงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เรื่องนี้ก็เช่นกันครับกับ Flow ภาพยนตร์แอนิเมชันแนวผจญภัยแฟนตาซีจากประเทศลัตเวียที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์สาขาภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยมและภาพยนตร์นานาชาติยอดเยี่ยมโดยแอนิเมชันเรื่องนี้เนี่ยบ้านเราเพิ่งจะเอามาฉายในสัปดาห์นี้ครับแต่ที่ลัตเวียเนี่ยฉายมาตั้งแต่วันที่ 29 สิงหาคมปีที่แล้วแล้วครับใช้ทุนสร้างไปแค่ 4 ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 14.9 ล้านเหรียญเรื่องนี้ก็ได้กำไรหายห่วงไปแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ไปต่อกันที่อีกหนึ่งแอนิเมชันครับกับ Dog Man ภาพยนตร์แอนิเมชันแนวซูเปอร์ฮีโร่ comedy จากค่าย DreamWorks และ Universal Pictures กับเรื่องราวภารกิจการปกป้องเมืองของตำรวจครึ่งคนครึ่งสุนัข โดย Dog Man เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 31 มกราคม ใช้ทุนสร้างไป 40 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 66 ล้านเหรียญเรื่องนี้ต้องทำให้ได้อย่างน้อยสักประมาณ 80 ล้านเหรียญถึงจะคุ้มทุนนะครับ ดูแล้วก็ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่ครับ ก็ใกล้จะคุ้มทุนแล้วล่ะครับตอนนี้ ส่วนกำหนดฉายในบ้านเราตอนนี้ยังไม่มีนะครับสำหรับ Dog Man ขอแนะนำ YouTube Premium ราคาเริ่มต้นที่ 19 บาท จากปกติ 209 บาท แถม YouTube Music มูลค่า 129 บาทตลอดการใช้งาน ยังไม่พอเรายังแถม VIU Premium ให้อีก 1 เดือนไปเลย ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์แถมยังเปิดใช้งานพร้อมกันได้อีกด้วย ปิดหน้าจอก็ยังฟังได้สำหรับใครที่ใช้ YouTube Premium อยู่แล้วก็สามารถย้ายมาใช้บริการกับเราได้ครับ เรามีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ทีนี้ไม่ว่าจะรีวิวหนังหรือฟังเพลงก็ไม่มีโฆษณามารบกวนอีกต่อไป พี่ๆน้องคนไหนที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้ง ID Line ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับ หรือจะสแกน QR Code ที่อยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา @cat4k กันนะครับ ไปต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับ Companion ภาพยนตร์แนว thriller จากค่าย New Line Cinema และ Warner Brothers กับเรื่องราวสุดหักมุมที่เริ่มต้นขึ้นจากการเสียชีวิตของมหาเศรษฐีพันล้าน โดย Companion เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 31 มกราคม ใช้ทุนสร้างไป 10 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 26.7 ล้านเหรียญ เรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไปไม่เยอะนะครับ ใช้เวลาเข้าฉายไปเพียงแค่ 2 สัปดาห์เท่านั้น ตอนนี้ก็ถือว่าคุ้มทุนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนเรื่องนี้ก็ยังต้องลุ้นอยู่ครับกับ Flight Risk นรกยึดไฟ ภาพยนตร์แนวแอคชั่น thriller จากค่ายไลออนเกตผลงานการกำกับเรื่องล่าสุดของเมลกิฟสัน ที่นำแสดงโดยมาร์ควอลเบิร์กในบทของวายร้ายที่พยายามจะสังหารพยานบนเครื่องบิน โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 24 มกราคม ใช้ทุนสร้างไป 25 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 34.2 ล้านเหรียญ เรื่องนี้ต้องทำให้ได้อย่างน้อยสักประมาณ 50 ล้านเหรียญถึงจะคุ้มทุนนะครับ ดังนั้นรายได้ประมาณนี้ก็ถือว่ายังอยู่ในเส้นทางครับ ส่วนเรื่องนี้สบายหายห่วงไปแล้วนะครับกับ Heretic บ้านสั่งตาย ภาพยนตร์แนว Horror Thriller จากค่าย A24 กับเรื่องราวของสองสาวที่ต้องเผชิญกับเกมไล่ล่าสุดอันตราย โดย Heretic เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน ใช้ทุนสร้างไป 10 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 60 ล้านเหรียญ เรื่องนี้เป็นหนังเก่าที่บ้านเราเพิ่งเอามาฉายนะครับ หนังได้กำไรไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ Wolf Man มนุษย์หมาป่า ภาพยนตร์แนว Horror Thriller จากค่าย Blumhouse และ Universal Pictures ที่ reboot ขึ้นจากภาพยนตร์ต้นฉบับในปี 1941 โดย Wolf Man เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 17 มกราคม ใช้ทุนสร้างไป 25 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 32.9 ล้านเหรียญเรื่องนี้ก็ถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าหนังเข้าฉายมาประมาณ 1 เดือนแล้วนะฮะก็ยังไม่คุ้มทุนเลยครับแถมรายได้ก็แผ่วมากๆเลยด้วยสัปดาห์ล่าสุดเก็บเพิ่มมาได้แค่เพียง3ล้านเหรียญเท่านั้นเองครับ ไปต่อกันที่เรื่องนี้ที่เข้าฉายพร้อมๆกับ Wolf Man นะครับกับ One of Them Days ภาพยนตร์แนวคอมเมดี้จากค่าย Sony Pictures ครับกับเรื่องราววุ่นๆของวัยรุ่นที่กำลังถังแตกโดย One of Them Days เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 17 มกราคมใช้ทุนสร้างไป 14 ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 39.4 ล้านเหรียญเรื่องนี้ก็ถือว่าได้กำไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มีกำหนดเข้าฉายในไทยครับ ส่วนเรื่องนี้จะเข้าฉายบ้านเราวันที่ 20 กุมภาพันธ์นี้นะครับกับ Den of Thieves 2 โคตรนรกปล้นเหนือเมฆแพนทราภาพยนตร์แอคชั่นอาชญากรรมจากค่ายไลออนเกตกับเรื่องราวภารกิจการไล่ล่าแก๊งโจรกรรมเพชรระดับโลกโดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 10 มกราคมใช้ทุนสร้างไป 40 ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 53.8 ล้านเหรียญเรื่องนี้ก็เช่นกันครับเข้าฉายมาประมาณ 1 เดือนแล้วก็ยังไม่คุ้มทุนเลยครับแถมสัปดาห์ล่าสุดก็เก็บเพิ่มมาได้แค่ประมาณ 3 ล้านเหรียญเท่านั้นเองครับ ไปต่อกันที่อีกหนึ่งผลงานจาก A24 นะครับกับ Babygirl ภาพยนตร์แนวดราม่าอาชญากรรมผลงานการแสดงเรื่องล่าสุดของนิโคล คิดแมนเรื่องราวชีวิตอันพลิกผันของ CEO สาวใหญ่ที่เผลอตัวเผลอใจไปมีความสัมพันธ์กับเด็กฝึกงานโดย Babygirl เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 25 ธันวาคมใช้ทุนสร้างไป 20 ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 57.5 ล้านเหรียญเรื่องนี้ก็ได้กำไรหายห่วงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งปัจจุบันในบ้านเราก็ยังพอมีรอบฉายอยู่นะครับเรื่องนี้ ไปต่อกันที่ภาพยนตร์ที่จะเข้าฉายบ้านเราวันที่ 20 กุมภาพันธ์นี้นะครับกับ Nosferatu ภาพยนตร์แนวฮอเรอร์จากค่าย Universal Pictures ที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ถึง 4 สาขาด้วยกันโดย Nosferatu เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 25 ธันวาคมใช้ทุนสร้างไป 50 ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 173.3 ล้านเหรียญก่อนสัปดาห์ล่าสุดรายได้เหมือนจะไม่ค่อยขยับแล้วนะครับแต่ยังไงก็ถือว่าหนังได้กำไรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ไปต่อกันที่อีกหนึ่งตัวเต็งในเวทีออสการ์ปีนี้ครับกับ A Complete Unknown ภาพยนตร์แนวดราม่า musical จากค่าย Searchlight Pictures ที่ถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตบนเส้นทางสายดนตรีของบ๊อบดีแลนศิลปินแนวคันทรีระดับโลกเรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกามาตั้งแต่วันที่ 25 ธันวาคมแล้วนะครับใช้ทุนสร้างไป 70 ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 89.6 ล้านเหรียญเรื่องนี้คำวิจารณ์ดีมากนะครับถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ถึง 8 สาขาด้วยกันรวมถึงสาขาใหญ่อย่างรางวัล Best Picture ด้วยแต่ทางฝั่งรายได้เนี่ยแหมดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับยังคงน่าเป็นห่วงอยู่ครับตอนนี้ A Complete Unknown ก็ว่าเข้าชิงเยอะแล้วนะฮะ แต่เรื่องนี้เยอะกว่าอีกครับกับ Wicked ภาพยนตร์แนวแฟนตาซีจากค่าย Universal Picture ที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ถึง 10 สาขาด้วยกันครับ ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเต็งที่จะคว้ารางวัล Best Picture ในปีนี้เลยทีเดียวครับ โดย Wicked เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายนครับ ใช้ทุนสร้างไป 150 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 723.1 ล้านเหรียญ หนังได้กำไรไปนานแล้วนะครับ ปัจจุบันก็ยังติดอยู่ในอันดับที่ 5 ของอันดับหนังทำเงินในปี 2024 ครับ ไปต่อกันที่หนังพันล้านครับกับ Moana 2 การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แอนิเมชันแนวผจญภัยแฟนตาซีจากค่ายดิสนีย์กับเรื่องราวการผจญภัยครั้งใหม่บนท้องทะเลอันไกลโพ้นของโมนาและมาอิ โดย Moana 2 เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน ใช้ทุนสร้างไป 150 ล้านเหรียญ ปัจจุบันกวาดรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 1,039.3 ล้านเหรียญ ก็ถือเป็นการกลับมาที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับ จากภาคแรกที่ทำรายได้ไป 687 ล้านเหรียญครับ ภาคนี้กระโดดมาเป็นหนังพันล้านเลยทีเดียวครองตำแหน่งอันดับที่ 3 นะครับของอันดับหนังทำเงินในปี 2024 ส่วนเรื่องนี้รายได้ก็ยังขยับอยู่นะครับกับ Mufasa The Lion King การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์มิวสิคัลดราม่าผจญภัยจากค่ายดิสนีย์ที่จะย้อนกลับไปเล่าเรื่องราวในอดีตของ Mufasa เจ้าป่าผู้ยิ่งใหญ่ โดย Mufasa เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม ใช้ทุนสร้างไป 200 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 671.1 ล้านเหรียญ Lion King ภาคนี้รายได้อาจจะไม่ดีเท่าภาคแรกนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าทำกำไรไปไม่น้อยให้กับทางดิสนีย์ครับ ส่วนเรื่องนี้ก็ยังเก็บเพิ่มได้อยู่ครับกับ Sonic the Hedgehog 3 เดินทางมาถึงภาคที่ 3 นะครับสำหรับภาพยนตร์แอคชั่นคอมเมดี้จากค่าย Paramount Picture ที่สร้างขึ้นจากเกมสุดฮิตของค่ายเซกากับเรื่องราวการปกป้องโลกครั้งใหม่ของโซนิกและเพื่อนๆ โดย Sonic the Hedgehog 3 เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม ใช้ทุนสร้างไป 122 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 471.9 ล้านเหรียญ โซนิกนี่กลายเป็นหนังจากเกมไม่กี่เรื่องที่สร้างมา 3 ภาคกำไรทั้ง 3 ภาคเลยนะครับ น่าจะเป็นรองแค่ Resident Evil เรื่องเดียวฮะ Resident Evil ในเวอร์ชั่นของ Paul W.S. Anderson ที่สามารถทำกำไรต่อเนื่องได้ถึง 6 ภาคนะครับ ซึ่งในอนาคตก็ไม่แน่ฮะโซนิกอาจจะทำได้เหมือนกันครับ แวะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยครับ โอ้โหกำลังมาแรงมากๆที่จีนครับกับ Ne Zha 2 การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แอนิเมชันแนวแอคชั่นแฟนตาซีขวัญใจมหาชนจากประเทศจีนครับ กับเรื่องราวตำนานการต่อสู้ครั้งใหม่ของเทพผู้พิทักษ์ โดย Ne Zha 2 เข้าฉายในประเทศจีนไปเมื่อวันที่ 29 มกราคม ใช้ทุนสร้างไป 80 ล้านเหรียญ ปัจจุบันกวาดรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 1,110 ล้านเหรียญครับทำรายได้แซงภาคแรกขึ้นไปครองตำแหน่งเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันจีนที่ทำรายได้สูงที่สุดตลอดกาลเรียบร้อยครับโอ้โหถือเป็นการกลับมาที่ยิ่งใหญ่มากๆครับสำหรับนาจาภาคนี้รายได้ที่เราเห็นอยู่นี้เป็นรายได้เฉพาะในประเทศจีนเท่านั้นนะครับยังไม่ได้รวมรายได้จากต่างประเทศเลยซึ่งนาจา 2 มีกำหนดเข้าฉายในอเมริกาวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้ครับส่วนในประเทศไทยบ้านเราปัจจุบันยังไม่มีกำหนดเข้าฉายอย่างเป็นทางการนะครับก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปเลยครับ กลับมาดูรายได้ภาพยนตร์ไทยบ้านเรากันบ้างครับเริ่มจากภาพยนตร์ไทยเข้าฉายใหม่เรื่อง แฟลตเกิร์ล ชั้นห่างระหว่างเราภาพยนตร์แนวโรแมนติกดราม่าจากค่าย GDH ที่จะเล่าเรื่องราวชีวิตและความสัมพันธ์ของสองสาวลูกตำรวจณแฟลตแห่งหนึ่งโดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ 3 ล้านบาท ภาพยนตร์เรื่องพนอภาพยนตร์แนวฮอเรอร์จากค่าย Five Star Production ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 16 มกราคมปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ 65 ล้านบาท ภาพยนตร์เรื่องคุณชายภาพยนตร์แนวคอมเมดี้จากค่ายคาเมนไลน์สตูดิโอที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 26 ธันวาคมปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ 27 ล้านบาท ไปต่อกันที่ภาพยนตร์จากประเทศเพื่อนบ้านที่มาเข้าฉายในบ้านเรานะครับเริ่มจากเรื่องนี้ฮะเล่มบายุงโรงพยาบาลภาพยนตร์แนวฮอเรอร์ทริลเลอร์จากประเทศอินโดนีเซียที่เข้าฉายในไทยไปเมื่อวันที่ 29 มกราคมปัจจุบันทำรายได้ในประเทศไทยไปแล้วประมาณ 5 ล้านบาท ภาพยนตร์เรื่อง Santet Segoro Pitu คนปล่อยของอีกหนึ่งภาพยนตร์แนวฮอเรอร์จากประเทศอินโดนีเซียที่เข้าฉายในประเทศไทยไปเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ปัจจุบันทำรายได้ในไทยไปแล้วประมาณ 600,000 บาท เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2025 ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมตูนธนกฤษจากช่อง film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนก็กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง